สวัสดีครับ มาติดตามผล การปลูกยิมโน นะครับ ปลูกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปด ปี หกสี่ นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนแปด ปี หกสี่ นะครับ มา มีการงอกของ ต้นแคทแคคตัสแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า จะงอกแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมได้ใส่เมล็ดเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะดูน้อยน้อยไปหน่อยครับ ผมใส่เพิ่มไปอีกนิดอีก หลุมละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะครับ ก็คือ ให้มันได้ ออกเยอะๆนะครับ นะครับ เดี๋ยว อีกสิบวันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ครับ รบกวน พี่ๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ